สวัสดีครับเพื่อนๆ Sony ทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลงชื่อเข้าใช้งาน PlayStation Store เพื่อเอาไว้ดาวน์โหลดเกม เพลง หรือแอปพลิเคชันอื่นๆ เรามาเริ่มทำตามขั้นตอนต่อไปนี้เลยนะครับ กดเพื่อลงทะเบียนผู้เข้าใช้งานใหม่ อ่านรายละเอียดแล้วกดตกลงเพื่อยอมรับเงื่อนไขการใช้งาน กดถัดไป กดยืนยันเพื่อลงทะเบียนผู้เข้าใช้งานใหม่ กด Sign Up Now เพื่อดาวน์โหลดเกม และยังสามารถดูหนังฟังเพลงผ่านแอปพลิเคชันอื่น ๆ ได้ กดเลือกประเทศและวันเกิดของผู้ใช้งาน กดเลือกจังหวัด อำเภอ และรหัสไปรษณีย์ ใส่ Gmail พร้อมตั้งรหัสผ่านของผู้ใช้งาน เลือกโปรไฟล์ของผู้ใช้งาน ใส่ชื่อเล่นและชื่อนามสกุลจริงของผู้ใช้งาน กด Accept เพื่อยอมรับการใช้งาน กดยืนยันแล้วจะมีข้อความตอบกลับไปที่อีเมลของเรา กดยืนยันที่ข้อความที่ส่งมาในอีเมลของเรา หลังจากนั้นจะมีข้อความยืนยันการลงทะเบียน กด Next กดช่องแรกเพื่อข้ามในการเชื่อมต่อเครื่องเกม พี เอส พี ถ้าต้องการเชื่อมต่อให้ใส่เบอร์โทรหรือกดข้ามเลยก็ได้ หน้านี้เราสามารถเลือกซื้อโปรโมชั่นพิเศษได้จาก พี เอส เอ็น เราสามารถจำกัดอายุผู้เล่นสำหรับเกมบางประเภทหรือกดข้าม กดตกลงเพื่อยืนยันการลงทะเบียน กดตกลงเพื่อยืนยันโปรไฟล์ของตัวเอง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการลงทะเบียนผู้เข้าใช้งานใหม่ นี่คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆ Sony ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ